เที่ยวเมืองไทยกันนะคะ อันนี้โฆษณาอยู่ในรถไฟฟ้า BTS สีเขียว
สถานีต่อไปศรีนครินทร์
พี่เบิร์ดมาเองเลย
Next station ศรีนครินทร์
การเที่ยวนะคะ ไม่ว่าไกลมากะ ไม่ว่าใกล้หรือไกล ขอให้ได้มีการเที่ยวบ้างค่ะ ถูกต้องเลยค่ะ โมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอนะคะ อย่างวันนี้เพื่อนเองก็มาเที่ยวรถไฟฟ้าค่ะ สีเขียวต่อสีเหลือง แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว พี่เบิร์ดนี่สุดยอดเนาะ เราถ่ายโฆษณานี้จากในรถไฟฟ้า BTS ค่ะ ช่วยค่ะ ช่วยโปรโมท แล้วก็อยากบอกเพื่อนๆด้วยว่าเที่ยวเหอะ บางทีหงอยๆนะ นั่งรถเมล์เที่ยวก็ช่วยได้นะคะ ทำไมเปิดนาน บางทีหงอยๆนะคะ ขึ้นรถเมล์ค่ะ จากต้นสายไปปลายทางเลย เราจะได้เห็นผู้คน ได้เห็นชีวิต ได้เห็นอะไรที่แตกต่างไปจากธรรมดาค่ะ มันก็คือบางทีมันทำให้เราคิดได้นะ พูดจริงๆค่ะ เที่ยวเถอะ ใกล้ไกลนะ ไม่มีเงินเราก็ใช้เงินเที่ยวให้น้อย ขึ้นรถเมล์ก็ไม่กี่บาทเอง เป็นต้น